ได้ยินเสียงกรีดร้องตอนตี 3จากบ้านไม้เก่าท้ายซอย เสียงมันไม่ดังมากแต่ก็พอทำให้คนแถวนั้นขนลุก หน้าต่างบ้านหลังนั้นถูกปิดแน่นเหมือนกลัวอะไรจะหนีออกมา ทุกคนรู้ดีว่าไม่มีใครเข้าออกจากบ้านหลังนั้นมาเกือบ10 ปี แต่มีคนบอกว่าเคยเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่หลังม่าน ชื่อของเธอคือมีนา เธอเคยเป็นเด็กสาวธรรมดาในหมู่บ้านชายฝั่ง ผมยาวดำขลับดวงตาใสซื่อยิ้มง่าย มีนาหายตัวไปตอนอายุ 17 ปี แม่ของเธอแจ้งความแต่คดีก็เงียบหาย ตำรวจบอกว่าอาจหนีตามผู้ชาย ไม่มีใครเชื่อ แม่ของเธอพูดว่ามีนาไม่ใช่เด็กแบบนั้น แต่ไม่มีหลักฐานไม่มีเบาะแสไม่มีใครช่วย เวลาผ่านไปทีละปี บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเธอกลายเป็นเงียบงัน แม่ของเธอเริ่มพูดคนเดียวเดินวนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งทุกวัน บ้านนั้นเป็นของชายชื่อวินัย เจ้าของร้านขายยาใจดีที่ทุกคนไว้ใจ เขามีรอยยิ้มอบอุ่นพูดจานุ่มนวล ไม่มีใครคิดว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวของมีนา แต่แม่ของมีนาจ้องเขาเหมือนรู้ความจริง ฉันเห็นรองเท้าของลูกฉันในบ้านเขาเธอกระซิบกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านส่ายหน้าคิดว่าเธอเสียสติ แต่เสียงกรีดร้องเมื่อคืนทำให้ทุกคนเริ่มสงสัย ตอนเช้าตำรวจมาที่บ้านวินัย เขายิ้มเหมือนทุกอย่างปกติ อ้อเสียงเมื่อคืนเหรอคงหนูในหลังคาเขาหัวเราะเบา ฮ่าฮะ ไม่มีใครหัวเราะตาม ตำรวจเดินไปรอบบ้านเจอประตูไม้หลังบ้านที่ล็อกแน่น กลิ่นอับโชยออกมาจากข้างใน หนึ่งในตำรวจส่องไฟฉายเข้าไปในช่องระบายอากาศ เขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวช้า ฮ่าฮะ ผมยาวสีดำเลอะฝุ่น เขาตะโกนเรียกผู้กอง วินัยทำท่าจะหนี ตำรวจรวบตัวเขาทันก่อนจะพุ่งออกทางหน้าบ้าน เสียงกุญแจดังกรอบเมื่อเปิดประตูไม้บานเก่า กลิ่นเหม็นชื้นแรงขึ้นจนหน้าคลื่นไส้ แสงไฟจากหน้าต่างสาดเข้าไปเห็นผนังลอกเปื่อย มีรอยขีดข่วนเต็มฝาผนัง บนพื้นมีเส้นผมตุ๊กตาขาดครึ่งเลือดแห้งกรัง แล้วพวกเขาก็เห็นเธอ ผู้หญิงผอมแห้งผิวซีดใบหน้าขาวซีดเหมือนไม่เคยโดนแดด มีนานั่งอยู่ตรงมุมห้องสวมเสื้อผ้าขาดวิ่น เธอมองทุกคนด้วยตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่น อย่าให้เขาเข้าใกล้ฉันอีก เสียงเธอเบาราวกระซิบ ตำรวจค่อยๆพาเธอออกมา แสงแดดแรกที่เธอเห็นในรอบ10 ปีทำให้เธอหลับตาแน่น เธอสะดุ้งทุกครั้งที่มีเสียงคนเดินไกล แม่ของเธอวิ่งเข้ามากอดทั้งน้ำตา มีนาไม่ตอบเธอแค่นั่งนิ่งเหมือนไม่รู้จักใครอีกแล้ว ข่าวกระจายไปทั่วหมู่บ้าน 10 ปีเลยเหรอ เขาขังเธอไว้จริงเหรอ แล้วไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ ไม่มีใครกล้าสบตากับแม่ของเธออีก วินัยถูกควบคุมตัวทันที แต่เขายังคงยิ้ม ผมช่วยเธอไว้ เขาพูดเสียงนิ่ง เธอไม่มีใครแล้วผมแค่ให้ที่อยู่ ไม่มีใครเชื่อคำพูดนั้น ในห้องสอบสวนเขาเงียบไปพักใหญ่ก่อนพูดอีกครั้ง เธอไม่อยากออกไปเองผมสาบาน ตำรวจเริ่มค้นบ้านอย่างละเอียด ในห้องใต้ดินพวกเขาเจอสมุดบันทึกเล่มเล็ก หน้าปกเปื้อนเลือดแห้งและเศษกระดาษขาดเป็นแถบ หน้าแรกเขียนว่าวันที่1ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ทุกหน้าเต็มไปด้วยตัวอักษรสั่น ฮ่าฮะ มีรูปวาดคนรูปวาดหน้าต่างรูปวาดมือที่พยายามเอื้อมออกไป บางหน้าเขียนคำซ้ำๆว่าพาฉันออกไป หนาว กลัว ฉันตื่นแต่ไม่รู้ว่าฝันหรือจริง ได้ยินเสียงเขาทุกคืน เขาบอกว่าฉันต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป บางหน้ามีรอยฉีกรอยน้ำตาเปื้อน ทุกหน้าคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน มีนาไม่พูดถึง10 ปีที่ผ่านมา แต่ในสายตาของเธอมีบางอย่างแตกหักไปแล้ว ในใจเธอบางอย่างยังติดอยู่ในห้องนั้น เธอมองผนังห้องโรงพยาบาลเหมือนมองกำแพงเดิม ทุกคืนเธอฝันเห็นประตูไม้ปิดสนิท มีเสียงกุญแจหมุนเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาไกล เธอสะดุ้งตื่นร้องไห้ไม่เป็นเสียง หมอเรียกมันว่าภาวะช็อกเรื้อรัง แต่แม่ของเธอพูดแค่ว่าลูกฉันยังไม่กลับมา เรื่องยังไม่จบ เพราะเมื่อวินัยถูกจับ ตำรวจพบภาพถ่ายอีกหลายสิบใบในกล้องเก่า เด็กผู้หญิงในภาพไม่ใช่มีนาแค่คนเดียว และในภาพสุดท้าย เด็กหญิงคนหนึ่งยิ้มให้กล้อง ข้างหลังเธอคือหน้าต่างที่มีม่านสีชมพู เหมือนหน้าต่างของบ้านไม้ท้ายซอยหลังนั้น สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องพักโรงพยาบาล มีนาสะดุ้งอีกครั้งเมื่อเสียงรองเท้าดังขึ้นใกล้เตียง เธอกำผ้าห่มแน่นร่างกายสั่นเหมือนทุกเสียงคือภัย หมอพยายามพูดคุยแต่เธอไม่ตอบ เธอแค่จ้องไปยังผนังสีขาวราวกับมันคือประตูห้องขัง แม่ของเธอไม่ยอมห่างสายตาแม้แต่วินาทีเดียว เธอไม่ไว้ใจใครอีกแล้วไม่แม้แต่ตำรวจ บางสิ่งในบ้านนั้นยังตามหลอกหลอนทุกคืน มีนาพูดเบาๆว่าเขายังอยู่ หมอมองกันเงียบๆไม่มีใครกล้าถามมากกว่านี้ แต่แม่ของเธอฟังทุกคำจำทุกเสียง เธอเชื่อว่าความจริงยังไม่ทั้งหมด คืนหนึ่งเธอเดินกลับไปที่บ้านไม้เก่า ไฟถูกปิดไว้ทั้งหลังแต่ประตูยังมีร่องรอยถูกงัด เธอเดินเข้าไปช้าๆจมูกได้กลิ่นเหม็นอับที่คุ้นเคย เสียงพื้นไม้ลั่นเหมือนครางเบาๆใต้ฝ่าเท้า เธอหยุดอยู่หน้าประตูห้องใต้ดิน ที่นั่นที่มีนาเคยถูกขัง เธอเปิดไฟฉายส่องไปตามทางเดินแคบ ภาพถ่ายยังคงวางกองอยู่ในมุมห้อง มีภาพเด็กผู้หญิงหลายคนบางคนยิ้มบางคนร้องไห้ บางภาพดูเก่าเกิน10 ปี แม่ของมีนาหยิบภาพหนึ่งขึ้นมา เธอหายใจสะดุดเมื่อเห็นหน้าผู้หญิงในภาพ ไม่ใช่ลูกของเธอ แต่เธอรู้จักเด็กคนนั้น ชื่อของเธอคือซาร่า เด็กสาวที่หายตัวไปเมื่อ6 ปีก่อนจากเมืองใกล้เคียง แม่ของมีนารีบไปที่สถานีตำรวจทันที เธอวางภาพทั้งหมดบนโต๊ะ เจ้าหน้าที่ดูตกใจ และรีบเรียกทีมสืบสวน พวกเขาเริ่มเปิดแฟ้มคดีเด็กหายย้อนหลัง10 ปี พบว่าในระยะเวลานั้นมีเด็กหายตัวไปทั้งหมด7 คน ทุกคนเป็นผู้หญิง ทุกคนมีลักษณะคล้ายกันผมดำผิวขาวรูปร่างเล็ก ไม่มีใครเคยพบพวกเธออีก ยกเว้นมีนา ตำรวจเริ่มขุดสวนหลังบ้านของวินัย ใต้ต้นไม้เก่าพวกเขาพบกระดูกเล็กๆ5 ชุดห่อด้วยผ้าห่มเด็ก แต่ละชุดมีสร้อยข้อมือสีชมพูติดอยู่ บนกำแพงใต้ดินมีรอยขีดนับจำนวน ยาวต่อเนื่องหลายร้อยวัน แล้วก็หยุด เหมือนบางอย่างจบลงกระทันหัน แต่สำหรับมีนามันไม่เคยจบ เธอยังคงละเมอในห้องพยาบาล ซาร่าร้องไห้ตลอดเวลา เขาบอกว่าเราต้องเลือกใครจะอยู่ หนูไม่อยากเลือกแต่เขาบังคับ หมอจดทุกคำพูดไว้ และแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยว่ามีนาอาจไม่ได้อยู่คนเดียวตลอด10 ปี เธออาจถูกบังคับให้ดูสิ่งเลวร้ายที่เกิดกับคนอื่น หรือแย่กว่านั้น เธออาจถูกบังคับให้ร่วมมือ นักจิตวิทยาเริ่มตั้งคำถามยาก ฮ่าฮะ แต่ทุกครั้งที่ถามเรื่องอดีตดวงตาของมีนาจะมืดลง เธอพูดว่าถ้าหนูบอกเขาจะมาเอาตัวหนูคืน เขาบอกว่าเขามีคนอยู่ในโรงพยาบาลนี้ หมอเริ่มสังเกตว่ามีนาหวาดกลัวพยาบาลบางคนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวารุณี เธอเป็นพยาบาลกลางคืนใบหน้าซีดผมเรียบตึง มีนาหลบหน้าทุกครั้งที่เห็นวารุณีเดินมาไกล แม่ของมีนาเริ่มสงสัย เธอแอบสังเกตอยู่หน้าห้องลูกสาวตอนกลางคืน คืนหนึ่งเธอเห็นวารุณีเดินเข้าไปโดยไม่เปิดไฟ เธอรีบตามเข้าไปได้ยินเสียงกระซิบจากในมุมห้อง เงียบอย่าทำให้เขารู้ว่าเธอยังพูดได้ แม่ของมีนาผลักประตูเข้าไปทันที วารุณีสะดุ้งถอยหลัง มีนาน้ำตาไหลเธอพูดเบาๆว่าแม่เขายังอยู่ ตำรวจเข้ามาจับตัววารุณีในคืนนั้น เธอไม่พูดอะไรแค่ยิ้ม แต่ในล็อกเกอร์ของเธอพวกเขาพบไดอารี่เล่มเล็กอีกเล่ม ในนั้นมีข้อความสั้นๆหลายหน้า เด็กคนใหม่อ่อนแอไป เธอไม่ผ่านการทดสอบ มีนาเริ่มแข็งแรงขึ้น เราจะลองอีกครั้ง มีภาพถ่ายใหม่ล่าสุดแนบในหน้าสุดท้าย เป็นภาพเด็กผู้หญิงอีกคนยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเดิม แม่ของมีนาหายใจไม่ออก มีบางอย่างมากกว่าวินัยมีบางเครือข่ายที่ยังอยู่ และพวกเขาอาจยังตามหามีนาอยู่ เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฝนตกหนักทั้งคืนน้ำไหลตามซอยเหมือนเลือดสีดำ มีนานอนแน่นิ่งในห้องพักพยาบาลตาเบิกโพลง เสียงฟ้าร้องทำให้เธอสะดุ้งทุกครั้ง แม่ของเธอจับมือไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เธอกระซิบเบาๆ เขามาแล้ว แม่เขามาแล้ว เจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่หน้าห้องสองคน แต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้อาคาร กล้องวงจรปิดหน้าห้องกระพริบวูบหนึ่งก่อนดับลง ในจอมอนิเตอร์มีเงาคนปรากฏในมุมมืดของทางเดิน เสียงฝีเท้าเบาและแน่นิ่งเคลื่อนใกล้ประตูทุกวินาที แม่ของมีนาลุกขึ้นช้าๆหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เธอได้ยินเสียงประตูเปิดแง้ม แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น มีนาเริ่มหายใจถี่เหงื่อซึมที่หน้าผาก เขาเข้ามาแล้ว เธอชี้ไปที่มุมห้องที่ว่างเปล่า แม่รีบโทรหาตำรวจแต่สัญญาณมือถือหายไป ไฟในห้องกระพริบแล้วดับ มืดสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจ จากมุมห้องมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แม่ของมีนาคว้าเก้าอี้ตั้งรับ ประตูห้องเปิดออกอีกครั้งด้วยแรงผลัก ตำรวจวิ่งเข้ามาพร้อมไฟฉาย แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากแม่กับลูกสาว มุมห้องยังว่างเปล่า มีนาเริ่มร้องให้เธอกลัวจนตัวสั่น เขายังอยู่ในนี้แม่หนูรู้ เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งอาคาร พบว่าไฟดับเฉพาะชั้น3ที่มีนาอยู่ ในกล้องตัวหนึ่งมีภาพคนสวมชุดพยาบาลเดินเข้าไปในลิฟต์ เมื่อซูมดูใกล้ๆพวกเขาเห็นบางสิ่งผิดปกติ มือของผู้หญิงคนนั้นมีรอยสักสัญลักษณ์ประหลาด ไม่ใช่พนักงานของโรงพยาบาล ตำรวจสั่งปิดอาคารทันที พนักงานทุกคนต้องแสดงตัวและผ่านการตรวจสอบ มีพยาบาลหนึ่งคนหายไปจากเวรเมื่อคืน ชื่อของเธอไม่ปรากฏในบันทึกใด ฮ่าฮะ ไม่มีใครจำได้ว่าเธอเข้ามาตอนไหน เจ้าหน้าที่เริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่ฝันร้ายของมีนา มันคือแผนลักพาตัวอีกครั้ง แม่ของมีนาเสนอให้อพยพลูกออกจากโรงพยาบาลทันที แต่หัวหน้าทีมสืบสวนมีความคิดใหม่ เขาขอให้มีนาอยู่ต่ออีกคืน พร้อมซ่อนกล้องไว้ทุกห้องและติดเครื่องบันทึกเสียงไว้ในทุกมุม มีนาลังเลแต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้า คืนนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงฝนไม่มีลม มีนานั่งอยู่บนเตียงตาไม่กระพริบ แม่ของเธอซ่อนอยู่หลังม่านพร้อมทีมสืบสวน เวลาผ่านไปอย่างช้า ฮ่าฮะ ตี 2หน้าจอกล้องวงจรปิดเริ่มกระพริบ เสียงเครื่องบันทึกเริ่มมีสัญญาณรบกวน ในจอภาพมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏหน้าห้อง เธอเปิดประตูช้า ฮ่าฮะ เดินเข้ามาใกล้เตียงของมีนา ใบหน้าซีดผมยาวเปียกน้ำ มือของเธอยื่นไปแตะไหล่ของมีนาเบา ฮ่าฮะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ทีมตำรวจกรูเข้าไปทันที ไฟสาดเข้าห้องพร้อมเสียงตะโกน แต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปเหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้น มีนาเป็นลมล้มลงกับเตียง บนพื้นห้องมีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาวออกไปถึงหน้าต่าง ตำรวจตรวจสอบวิดีโออีกครั้ง แต่ไม่พบภาพผู้หญิงคนนั้นเลย มีเพียงมีนาพูดคนเดียว หนูพร้อมแล้วเขาบอกว่าเราต้องกลับไป ทีมสืบสวนเริ่มเชื่อว่ามีนาถูกสะกดจิต หรือบางสิ่งฝังลึกในจิตใจเธอจนไม่อาจลบเลือน นักจิตวิทยาขอให้มีนาทำการสะกดจิตบำบัด เพื่อค้นหาความทรงจำที่หายไป มีนานั่งลงในห้องเงียบๆเสียงจังหวะนาฬิกาดังชัดเจน เธอหลับตาหายใจลึก จากนั้นเธอเริ่มพูดเสียงเบา ฉันเห็นห้องมืดมีเสียงผู้หญิงกรีดร้อง เขาบอกให้ฉันเลือก เลือกใครจะอยู่ใครจะหายไป ฉันไม่อยากเลือกอีกแล้ว น้ำตาไหลอาบแก้มขณะพูดต่อ ฉันไม่ใช่มีนา ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที แม่ของเธออ้าปากค้างตาเบิกกว้าง ฉันชื่อซาร่า หนูไม่ได้รอดออกมา หนูตายไปแล้ว ทีมสืบสวนมองหน้ากันด้วยความสับสน มีนาไม่ลืมตาเธอยังพูดต่อ หนูอยู่ในตัวเธอ มีนาแบกรับพวกเราทุกคนไว้ ทุกเสียงทุกความทรงจำอยู่ในเธอคนเดียว นักจิตวิทยาตัวแข็งไม่รู้จะเชื่อหรือกลัวมากกว่า และในวินาทีนั้น ไฟห้องก็ดับอีกครั้ง เสียงไฟกระชากวาบก่อนทั้งห้องจะจมหายไปในความมืด ทุกคนหยุดหายใจเสียงเครื่องบันทึกเงียบสนิท มีนาเริ่มสั่นเหมือนร่างเธอถูกดึงกลับเข้าไปที่ไหนสักแห่ง แม่ของเธอคว้ามือไว้แน่น มีนาลืมตาช้าๆดวงตาไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เสียงที่เปล่งออกมาไม่ใช่เสียงลูกสาวของเธอ หนูบอกแล้วว่าเธอไม่ใช่มีนา เสียงนั้นหนาวเย็นเหมือนลมหายใจจากห้องใต้ดิน นักจิตวิทยาก้าวถอยหลังใบหน้าซีดขาว เขาพึมพำว่าการแยกตัวบุคลิกหรือว่า แต่ไม่มีใครได้ยินตอนเขาหยุดพูด เพราะมีนาหัวเราะเบา ฮ่าฮะ หัวเราะแบบที่ไม่ควรได้ยินจากเด็กที่เคยถูกขัง10 ปี เธอซ่อนไว้ดีมากฉันใช้เวลานานกว่าจะได้ควบคุม แม่ของเธอร้องไห้ลูกฉันอยู่ไหน มีนาเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยประกายประหลาด เธออยู่ที่ไหนเหรอแม่ มีนาไม่มีอยู่จริงตั้งแต่ปีที่7 ทีมสืบสวนรีบพาเธอกลับไปยังห้องแยกพิเศษ แต่มีนากลับนิ่งเงียบอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้นตำรวจได้รับแฟ้มลับจากเจ้าหน้าที่เกษียณ เป็นแฟ้มที่เคยถูกรายงานว่าสูญหาย ข้างในเต็มไปด้วยรายชื่อเด็กหญิงที่หายตัว ไม่ใช่แค่7คนแต่เกิน 20 และทุกคนเกี่ยวข้องกับองค์กรลับชื่อว่าบ้านแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นองค์กรที่เคยอ้างว่าช่วยเหลือเด็กถูกทำร้าย แต่ถูกปิดไปเมื่อ 12 ปีก่อน หัวหน้าองค์กรชื่อว่าหมอวิเชียร ภาพถ่ายเก่าในแฟ้มทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง ชายในภาพคือวินัยคนที่ขังมีนาไว้10 ปี แต่ในภาพเขาใช้ชื่ออื่น และดูอ่อนวัยกว่า10 ปี เจ้าหน้าที่รีบค้นประวัติเพิ่มเติม พบว่ามีรายงานการเปลี่ยนชื่อและย้ายที่อยู่หลายครั้ง เขาเคยเป็นจิตแพทย์เด็กในโรงพยาบาลรัฐ ก่อนจะหายตัวไปหลังมีข้อกล่าวหาเรื่องล่วงละเมิดผู้ป่วย แต่ไม่มีใครสามารถจับกุมได้ ไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน หรืออาจมีแต่พยานเหล่านั้นหายไปหมด ทีมสืบสวนกลับไปตรวจสอบบ้านไม้เก่าอีกครั้ง พวกเขาขุดลึกลงใต้ห้องใต้ดิน และเจอประตูเหล็กที่ปิดด้วยผนังซีเมนต์ เมื่อเปิดออกกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งขึ้นทันที ข้างในคืออุโมงค์ยาวมืดสนิท ผนังมีรอยข่วนเลือดแห้งและคำว่าช่วยด้วยเขียนเต็ม เสียงเดินดังขึ้นจากปลายอุโมงค์ เจ้าหน้าที่สองคนเข้าไปพร้อมไฟฉาย สิ่งที่พวกเขาเห็นคือเตียงเด็กเรียงเป็นแถว แต่ละเตียงมีโซ่ขังไว้ที่มุม บางเตียงยังมีตุ๊กตาเก่าๆวางอยู่ ในกล่องเหล็กพวกเขาพบแฟ้มบันทึกอีกชุด มีชื่อเด็กพร้อมภาพถ่ายก่อนและหลัง บางคนดูเปลี่ยนไปมากอย่างไม่น่าเชื่อ ในบันทึกมีคำว่าโครงการฟื้นจิตขั้นที่3 เปลี่ยนตัวตนล้างความทรงจำสร้างความจงรักภักดี เจ้าหน้าที่รีบส่งข้อมูลไปให้ทีมจิตแพทย์ และเริ่มตั้งคำถามกับตัวมีนา ถ้าเธอคือเหยื่อแล้วทำไมเธอถึงพูดราวกับเป็นผู้กระทำ หรือว่าเธอคือหนึ่งในคนที่ผ่านโครงการเปลี่ยนตัวตน หรือว่าเธอไม่เคยชื่อมีนาเลย นักจิตวิทยาพยายามใช้วิธีสะกดจิตอีกครั้ง แต่มีนาปฏิเสธทันที ไม่ต้องพยายามพวกคุณไม่มีวันรู้จักฉันจริง เธอยิ้มแบบเดียวกับวินัยในห้องสอบสวน เขาสร้างฉันขึ้นมาเพื่ออยู่ต่อ เพื่อสานต่อสิ่งที่เริ่มไว้ แม่ของเธอร้องไห้เริ่มไม่แน่ใจว่าคนตรงหน้าคือลูกหรือไม่ คืนนั้นเองมีนาแอบหนีจากห้องพักพิเศษ กล้องจับภาพเธอเดินไปตามทางเดินชั้นล่าง ไม่มีใครขวางไม่มีเสียงแจ้งเตือน เธอออกไปทางประตูหลังโรงพยาบาล ทิ้งไว้เพียงโน้ตแผ่นหนึ่งบนเตียง มีนาไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป แต่เขาจะอยู่เสมอ และข้างล่าง เธอเขียนชื่อใหม่ไว้สั้นๆแค่คำเดียว ซาร่า